จะทำอะไร
จะนั่ง
อ๋อหนูจะมารีวิวอะไรนะคะ
รีวิวนั่ง
หนู
รีวิวนั่งสระว่ายน้ำของตัวเองรีวิวทะเลนะคะ
เหรอ โอ้ สวัสดีค่ะแนะนำตัวหน่อยค่ะสวัสดีค่ะหนูชื่อน้องอะไรคะ
หนูชื่อน้องพะแพงค่ะสวัสดีค่ะ
ชื่อเล่นชื่อน้องพะแพงชื่อจริงชื่อเด็กหญิงอะไรคะ
เด็กหญิงนิชาแช่ค่ะ
ค่ะเรียนอยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่อัสสัมชัญอุบลราชธานีค่ะ
โอเค วันนี้นะคะน้องพะแพงก็จะมารีวิวสระว่ายน้ำส่วนตัว
ไม่ใช่สระว่ายน้ำนะคะ
อ่ะมันเขาเรียกอะไรลูก
ทะเล
ว้าวจะมารีวิวทะเลส่วนตัวเหรอคะ
ค่ะ
อ้าวในทะเลมีอะไรบ้างคะในทะเลของน้องพะแพงนะคะ
เดี๋ยวออกมาก่อนนะคะ นี่ค่ะทะเลก็มีห่วงยางแล้วก็ส้ระว่ายน้ำของเราสระว่ายน้ำของเราเต็มไปด้วยน้ำเลยนะคะ
โอ โอ้โห
และมีห่วงยางอยากจะเพื่อจะเอาไปใส่นะคะ
โอ้ตุ้ม
ห่วย หงายท้องเลย
หงายท้อง
ห่วย
เนี่ย
ไปหงายท้อง
อ่ะไป
ยังไม่จบนะคะมามี
อ๋อเลยยังไม่จบแล้วอ้าว หนูจะลงสระไหมล่ะคะ
โอเคป่าตามหนูสระ
ตามไปเลยเดี๋ยวมามีตามลงไป อะไรล่ะ
ฮะ มาแม่มาถ่ายรูปของตัวเองเนี่ย
อ้าวก็ถ่ายรูปของตัวเองนั่นแหละมามีเป็นคนจับกล้องให้หนูก็เดินไปรีวิวเลย
ฮะทำไมไม่ถ่ายรูปไม่เอา ไม่ ไม่ เฮ้ แม่เข้ามาเพื่อนเพื่อนเพื่อนค่ะแม่เข้ามาในบ้านหนูค่ะ
อะไร ฮะ หนูต้องทำยังไงล่ะคะ
ตีมันค่ะ
โอ้ไหนล่ะคะไปแล้วมันไปแล้ว
ไม่
อะไรลูกไป ลงไปเล่นที่สระไปรีวิวไป โอ้โห
กระโดดเลยค่ะ
กระโดดเลยเหรอคะ
เดี๋ยวหนูจะกระโดดตรงนี้นะคะ กระโดดให้ดูนะคะ
<laughs>
สองสาม
โอ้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 เนาะ
โอ้ว้าว
<laughs> เอาสวัสดีค่ะพอแล้วค่ะเดี๋ยวมามีจะไปทานข้าวแล้วอ่ะ
มัน ไม่ค่ะ
สวัสดีค่ะฝากช่องเลย
ไม่ชอบค่ะจะไม่จบเลยค่ะ
อ๋อเหรอยังไม่
เยอะเลยค่ะ
เออยังอีกเยอะเลยเหรอคะ จะรีวิวอะไรต่อล่ะคะ
จะรีวิว จะรีวิวเก้าอี้
เอาเก้าอี้อะไรลูก
ก็อีที่หน้าสระว่ายน้ำนะคะ วันนี้น้องใบจะเป็นสาวเรื่อง แต่ว่า น้องพะแพงนะคะ จะมากระโดดลงตรงนี้แบบนี้นะคะเดี๋ยวกระโดดให้ดูนะคะเพื่อน
โอ้โหนั่นนั่น
ๆนี่ค่ะมีหมูหยองนะคะ
เหรอ
และว่าจะใส่ลงไปใน
หมูหยองของป้าอะไร
ป้า ป้าตา ป้าอะไรนะ
ป้าจันไม่ใช่ป้าต่าย
ป้าจันป้าจันให้เอาให้แม่ มันหมดแล้วนะ
เออมันหมดแล้วเดี๋ยวค่อยสั่งกับป้าจันใหม่อีกรอบหนึ่ง
ป้าจันแต่หนู เห็นมามีซื้อเอาไปทำงานอยู่หนูเห็นอยู่
เหรอ เหรอ
มันมีโกหกหรือเปล่า
โอ้ไม่ได้โกหก
พูดเล่นเหรอ
ค่ะ เอาแล้วหมูหยองป้าจันอร่อยไหมล่ะ
อร่อย
โอ้หนูชอบกินหมูหยองไหมล่ะคะ
เดี๋ยวหนูจะไปโดดน้ำให้ดูนะคะ ลาเลยนะคะเฟยมันเฟยมันเฟย นะคะ
อ่ะพอแล้วนะ อ่ะฝากช่องเลย
ยังไม่จบ
เอา
ก้ามามีทำไมไม่เอาข้าวมากินตรงนี้ล่ะ
อ๋อเวลาทานข้าวนะคะต้องทานที่โต๊ะอาหารเท่านั้น
อันนั้นมามีแต่อันนั้นเหมือนโต๊ะอาหารเลย
เหนือ
กินโต๊ะอาหารโซฟากับน้ำนั่นนะ
<laughs> อ่ะโอเคพอแล้วนะบ๊ายบายเพื่อน
ไม่บายไม่บายไม่บาย
ๆ